รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือสวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV ค่ะ ทุกเช้าแบบนี้นะคะ ต้องมาพบกับปอนซันนี้แล้วก็จิ๊บนะคะแน่นอนที่สุดวันศุกร์แบบนี้เราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องสุขภาพ
ใช่แล้ว อืม ถูกต้องสุขภา
ใช่
ใช่
พ
ค่ะ
แล้วค่ะ
แต่หลาย ๆ คนบอกว่า เอ้ย เวลาแบบเราป่วยกระทัน
อืม
อืม
หันป่วยแบบฉุกเฉิน บางทีการดูแลตัวเองเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่รู้เลย
ใช่ คือจริงๆ
ถูก
เนี่ยเขามีเอ่อมีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะมี
ค่ะ
ค่ะ
นโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินรักษาทุกที่ดีทุกสิทธิ์
อืม
ก็คือถ้าคุณเจ็บป่วยฉุกเฉินเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยรักษาฟรี
ค่ะ อืม
อุ๊ย
ดีทุกสิทธิ์ เออก็
เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีสิทธิ์นี้
คนก็เลยแบบว่าเอ๊ะ แล้วยังไงจะฉุกเฉิน
อืม
เออ
ถ้าป่วย
จะรู้จะทราบได้ยังไง
ถ้าป่วยแบบแบบไอไอฉุกเฉินได้ไหม
เนี้ย
หายใจไม่ออกอ่ะ
อยากจะรักษาฟรี ดังนั้นวันนี้ต้องมาถามคุณหมอก๊อฟนะคะ
อ่า
ว่า
ได้ครับ
อืม
อะไรคือฉุกเฉิน สวัสดีคุณหมอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก๊อฟค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับผม
ะ
ะ
สาวๆครับ อาการฉุกเฉินเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็เขาก็ดูระบบสำคัญ คืออาการฉุกเฉินคือสำคัญถึงขนาดที่ทำให้เสียชีวิต
อืม
บาง
อืม
อ๋อ
คนไข้เนี่ยนะครับไปตอนตีสองเพิ่งเลิกงานจากโรงงานตอนดึก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
บอกว่าฉันเป็นหวัดฉุกเฉินตอนตีสองไปใช้สิทธิ์เขาไม่ให้นะฮะ
อืม
เห็น
อ๋อ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ถือว่าฉุกเฉินนะฮะ
ว่าดึก เห็นว่าตีสอง
อันนี้ไม่ฉุกเฉินอันนี้เป็นหวัด
ฉุกเฉินคือถึงแก่ชีวิต
อืม อ๋อ
นะครับเราเขาก็จะแยกเป็นอาการระบบใหญ่ ๆ
แต่
ค่ะ
นะครับ
ไม่ใช่พวกอุบัติเหตุใช่ไหมคะหมอก๊อฟ
อุบัติเหตุก็บางบางอย่างก็จะรวมด้วยเฉพาะบางอย่างเราก็จะดูเรื่องของการที่ทำให้เขามีเรื่องของภาวะฉุกเฉินที่เปลี่ยนแปลงไป
รวมไหม อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะอืม
เช่นนะครับ ระบบหัวใจผิดปกติไปนี่
อ่าฮะ
ค่ะ
ถ้าฉุกเฉินแล้วหัวใจผิดปกติก็ใช่เนี่ยหกอาการนี้นะครับ
อืมค่ะ
ล้มเหลวกระทันหัน
หัวใจ หายใจหายใจผิดปกติไป
ค่ะ
ค่ะ
สติเสียหรือเลือดไหลอวัยวะฉีกขาด
สติเสีย
สติเสียไม่ใช่ติ้งตองนะ
ยังไงอ่ะ
เออสติ
หมายถึง
มันเป็น
เสีย
การ
ยังไงอ่ะ
รู้สึกว่าเป็นบ้า
รับ
อยู่ดี
หรืออะไรอย่าง
รู้
แอะเข้าไป
งี้
คือ
อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหน ถามว่าชื่ออะไรบอกไม่ได้
คือรับรู้สติเอ่อ time place person วันเวลาสถานที่รับรู้เปลี่ยนแปลงไปจำคนรอบข้างไม่ได้
อ๋อ
อ่
นะครับ
ค่ะ
แล้ว
า
ค่ะ
ก็มีไข้นะครับหรือรวมไปถึงอาการบางอย่าง
อืม
เช่นชักเกร็ง
อ่า
อ่า
นะครับหรือว่าเอ่อเรื่องของอาการแบบผิดปกติที่แบบว่าเป็นอย่างกระทันหันเขาเรียกว่าฉุกเฉิน
ค่ะ อืม
ค่ะ
อันนี้สามารถไปใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันด้วยว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีอาการแบบนี้เบื้องต้นเราจะช่วยกันยังไง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นเอาอันแรกก่อนเลยไข้ก่อนดีกว่า
อืม
อืม
เป็นไข้
ถ้าพูดถึงเรื่องไข้ในอุณหภูมิปกติคือ สามสิบเจ็ด องศา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติบวกลบ ศูนย์จุดห้า
อืม
อืม
เปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะ คือคุณเริ่มมีไข้ละ บางคนไข้จะสูง บางคนไข้จะต่ำ อันนี้เนี่ยบางคนถ้าไม่มีประหลอดวัดไข้สามารถใช้มืออังก็ได้
ค่ะ
ง่ายที่สุดเลย
อืม
เออแต่มืออังอะจิ๊บจะชอบแบบเวลาเป็นไข้แล้วก็เอามืออังพออังเสร็จปุ๊บก็แกฉันว่าฉันตัวร้อนว่ะ
ครับ อืม
แล้วเพื่อนก็บอกไม่เห็นร้อนเลย
เอออันนั้นอาจจะมโนไปเองนะฮะ อันนี้อาจจะต้องให้ให้หลาย ๆ คนช่วยกันจับหรือ
อืม
อ่า
ดีที่สุดถ้ามีประหลอดก็คือเอามาวัดเลย ไม่ว่าจะเป็นบางคนวัดที่รักแร้เสร็จแล้วให้คนไปอมที่ใต้ลิ้นก็แล้วแต่
อย่าเล
ก็ได้ก็ได้
เอ
อย่าเลย
ย
้ย
อร่อยไปอีก
แล้วแต่ก็คือแต่ถ้าเกิดวัดที่อุณหภูมิที่ตอนเด็ก
เออ
ๆ ที่เราโดนเสียบก้นในอุณหภูมินี้จะ สูงกว่าปกติ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไม่ได้ถือว่าเป็นไข้
อ๋
อ๋
อ่าถ้าถ้าเกิด
อ
อ
อืม
ตรงอุณหภูมิแกนกลางนะครับแต่ถ้าถ้าที่อื่นก็อาจจะต้อง สามสิบเจ็ด แกนกลางของลำตัว body core
แกนกลาง อ่า อ
เออ่
นี่ต้องมีหลักการใช่ไหม
า แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นแบบที่อื่นก็คือถ้า
เออ
ที่อื่นต้องสามสิบเจ็ด
วัดได้สามเจ็ดจุดห้านี่คือเป็นไข้ถูกไหมคะโอ
ใช่ครับ
อ๋
เค
ค่ะ
อ
อ่าต่อไปเรื่องของการดูดูเรื่องหัวใจบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะ
อืม
หัวใจเนี่ยนะครับถ้าหยุดเต้นเขาบอกว่าให้กู้ชีพเลย
ค่ะ อ่า
อืมทำ
อ่าถ้าหยุดเต้นหรือ
กู้ชีพ
ยังไงบ้าง
ไม่หายใจกู้ชีพเลยนะครับ
กู้ยังไงคะ
กู้ชีพเราเห็นบ่อยมากในละครต้องเป่าปากแล้วก็ปั๊มอย่างนี้
นี่เลย แต่ส่วนใหญ่ที่ปั๊มในละครจะปั๊มผิดเนื่องจากวันนี้เราอาจจะไม่ได้มีหุ่นมาให้ดูแต่เราจะดูในภาพนี้นะครับ
ค่ะ
การ เริ่มต้นเลยนะครับเห็นผู้ป่วยหมดสติเนี่ยเราให้ไปเขย่าที่บ่าเขาสองข้างก่อน
อ่า
ว่าเขาหมดสติจริงหรือเปล่านะครับเฮ้ยตื่นตื่นตื่นนี่จะมี
เอ้ยเอ้ย
อาจจะแค่หลับไปอ่ะ
มีภาพประกอบอาจจะอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับเขย่าตรงข้างๆ
ใช่อ่ะ อ่
อ๋อ
ตรงนี้นะครับนี่ซูมเข้ามาได้เลยนะครับ
า
หนูเคย
เขย่าข้าง
ค่ะ
อ่านหมอกอฟเขาบอกว่าให้เช็คในในปากของของคนที่สลบด้วยว่ามีของที่แบบติดอยู่ใน
ลำตัว อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นขั้นต่อไป ใช่
อ๋
ในหลอดลมหรือเปล่าหรืออะไรหรือ
ใช่อันนี้อันนี้คือ
อ
เปล่า
ท่าที่หนึ่งก่อนเริ่มต้นจัดจัดท่าเขาก่อนใช่ไหมครับหลังจาก
ค่ะ
ค่ะ
นั้นพอรู้ว่าเขาหมดสติจริงนะครับต้อง A A ก็คือ
ค่ะ
airway airway ก็คือการเปิดทางเดินหายใจนะครับให้เขาเนี่ยพยายาม ท่าที่เปิดหายใจก็คือท่าที่เมื่อสักครู่ที่ฉายใน วี ที อาร์ นะครับก็คือ head head tilt chin lift ก็คือให้เปิด
งั้นคอ
อ่าใช่ครับเอาสองนิ้วดันขากลางขึ้นนะครับแล้วก็อีกมือหนึ่งแตะหน้าผากกดลงเนี่ยนะครับก็จะเป็นท่าเปิดทางเดินหายใจรวมไปถึงถ้ามีอะไรอุดตัน
อืม
ค่ะ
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 นะครับพยายามเอาตรงนั้นออกด้วยเช่นฟันปลอม
อืม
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 นะครับหรือว่าเศษอาหารล้วงออกให้เขานะครับ
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยแหละครับถ้าเกิดเขาไม่หายใจเราถึงจะมาเริ่มเป่าปาก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับการเป่าปากเนี่ยเขาให้เป่าไปเลยสองที นะครับ เป่าแบบให้ลมเต็มที่หน่อยหายใจเข้าลึกๆเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องการหายใจแล้วก็เป่าเข้าไป
อืม
อืม
นะครับจริงๆถ้ามีหุ่นจะบอกได้ว่าความแรงของปอดนี่ขนาดไหน
ค่ะ
หลังจากเป่าปากเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ค่ะ
ตอนที่เราเป่าปากเขาเนี่ยนะครับให้แก้มเราเนี่ยหันไปทางหน้าอกผู้ป่วยด้วยนะเพื่อที่จะให้ลมหายใจเนี่ยมาสัมผัสรดแก้มเราว่าเขายังหายใจหรือเปล่านะครับส่วนที่แก้มหันไปที่สายตาเรามองไปทางหน้าอกผู้ป่วยเนี่ยเพื่อมองว่าเ
ค่ะ อ๋อ
กระบังลมเขาทำงานไหมใช่ไหมคะ
ป่าปากแล้ว ใช่หน้าอกเคลื่อนไหวหรือเปล่า
หน้าอกมันต้องขึ้น
อ๋อ
นะครับ
จังหวะนี้แหละที่
อ๋อ
จากนั้น
พระเอกกับนางเอกรักกันทุกเรื่อง
ใช่จากนั้นไม่ต้องรอเลย
และนางเอกรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องไหมนางเอกก็หมดสติไป
มันจะมีทั้งรักและและเกลียดกันไปในเวลาเดียวกัน
คือหลังจากเป่าเสร็จนี่ก็คือถ้ากลิ่นเหม็นก็คือเกลียดกันไปเลยนะฮะหลังจากเลิกกองใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยให้ไปปั๊มต่อปั๊ม
เออเกลียดกันไปเลยดีกว่า ค่ะ
อืม
หัวใจนะครับก็คือมือสองมือประสานกันไว้ที่บริเวณกึ่งกลางหน้าอกแล้วก็กดในลักษณะที่มือตรงลงไปข้อศอกข้อศอกไม่งอนะครับตรงลง
ต้องมือตรง
ค่ะ
ไป
ฮึบฮึบ
สามสิบครั้ง
ฮึบ
ค่ะ
หนึ่งและสองและสามและสี่จนถึงสามสิบ
อืม
อืม
นะครับกลับมาเป่าปากอีกสองแล้วก็มาอีกสามสิบสลับกันไปเรื่อยๆแต่ระหว่างนั้นนะครับถ้าเราไม่เชี่ยวชาญนะครับพยายามโทรหาหน่วยแพทย์ฉุกเฉินไว้ด้วยนะครับคืออันนี้
เออ อ๋อ
อ๋อ
แค่ประคับประคองยื้อเวลาไว้เฉยๆ
อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของหัวใจต่อ
ค่ะ
อืม
ไปเอ่อเรื่องของหัวใจมีอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่เราจะรู้ได้ไงว่าชีพจรเราเนี่ยเต้นหรือเปล่า
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ปกติเนี่ยชีพจรเนี่ยนะครับจับตรงไหน
เออ
ตรงนี้ป่ะคะ
จับตรงนี้จับตรงคอ
นี่จับตรงคอก็ได้นะครับตรงข้อมือก็ได้ถ้าเอาข้อมือง่ายที่สุดก่อนนะครับดูจากนิ้วโป้งลงไปนะครับ
อืม
จับจับสองนิ้วไว้นะครับแล้วก็ชูสองนิ้วแล้วก็มาแตะตรงโคนนิ้วโป้งนี่นะครับ
ค่ะ อืม
นี่แตะนะครับจะรู้สึกเหมือนมีเส้นเลือดตุบๆมานะครับตุบๆตุบๆ
ค่ะ
อ๋อของหนูอยู่นี่
นะ โคนนิ้วโป้งนะครับ
ใช่
เรานับว่าตุ๊บเบาแล้วก็ดังเนี่ยนับเป็นหนึ่งที
อืม
ตุ๊บเบาดัง
เบาดังหนึ่งหนึ่งนับหนึ่งสอง
อ๋อไม่ได้ตุ๊บตุ๊
อ๋อ
ไม่ใช่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองไม่ใช่ตึ๊บตึ๊บหนึ่งตึ๊บตึ๊บสองนะครับคนปกติหนึ่งนาทีจะต้องได้หกสิบถึงแปดสิบครั้ง
บตุ๊บ อ๋อ ค่ะ
อ๋ออันนี้คือสุขภาพดีเป็นปกติ
นะครับบางคน ใช่บางคนคลำไม่เจอก็มาข้างคอก็ได้
อืม
หรือถ้าไม่เจอหนักๆเข้าไปอีกก็ขาหนีบเลย
<laughs> โอ้
ได้เลย
อุ้ยแต่คอชัดเนาะ
แต่แต่คอต้องเจอคอต้องเจอ
ชัดชัดเส้นเลือด
ใช่
แล้วล่ะ
ใหญ่เส้นเลือด
คอชัดมาก
คอชัด
ใหญ่
อืม
นะครับอันนี้คือ
คอจะชัด
ค่ะ
หัวใจหัวใจคือคำชีพจร
เลย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องต่อไปคือหายใจวิกฤต
อืม
การหายใจปกติของคนเราคือ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาที
อืมอืม
ค่ะ
นะครับหายใจเร็วมากๆก็อาจจะเกิดภาวะไข้หายใจช้ามากๆก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานที่ผิดปกติ
อืม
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 ปอดเปิดทำงานไม่ดีหรือเปล่านะครับการหายใจเนี่ยส่วนใหญ่ผิดปกติเกิดจากการที่เขานะครับส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
พูดไปกินไปเวลา ทานข้าว
อ๋อ
อืม
แล้ว
สำลัก
สำลักนี่อันนี้สำคัญ
อ๋อ
วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับคนสำลักเลยนะครับถ้าคุณแม่บ้านนะครับเห็นใครที่กินอาหารที่เราทำเข้าไปแล้วเกิดสำลักมาดีเนี่ยง่าย
ค่ะ
ค่ะ
ที่สุดเลยครับเริ่มต้นเลยนะครับให้เขาพยายามไอเองก่อนถ้าเขาไอเองหายใจได้อยู่มีสติอยู่ไอเองได้ไอออกมา
อืม
ค่ะ
ไอออกมาจบแต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับแม่บ้านนะครับต้องโอบ
อ่า
อบจากด้านหลัง
โอบหลังโอบหลังนะครับ
โอบหลัง
โอบหลัง
โอบหลังของเอ่อคนผู้ป่วยเอาไว้นะครับ
ค่ะ
อืม
จากนั้นกำเป็นกำปั้นนะครับไว้ที่บริเวณใต้ลิ้นปี่
อ่า
ใต้ลิ้นปี่เอา
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
กำปั้นออกอย่างเงี้ยเหรอคะ
กำปั้นออกอย่างนี้ครับแล้วอีกมือหนึ่งประคองไว้
ประคองไว้
หงายไว้อืม
ใช่แล้วก็นี่คือเราโอบหลังอยู่นะครับแล้วก็ประคองไว้แล้วก็ดันขึ้นมาอึช
ค่ะ
ฮึด
ทำห้าครั้งติดกัน
อืม
ถ้าไม่ออกอีกให้รีบไปพบแพทย์
อืม
อันนี้คือเบื้องต้นคือดันให้อาหารที่ค้างหรือเม็ดถั่วที่ติดเนี่ย
อ่า
ออกมา
ออกมา
อ๋
ใช่
คือต้องใช้
อ
ห้าครั้งใช้แรงนิดนึงคือถ้าเราทำเองจริงๆโดยที่เราไม่ป่วยเนี่ยเราจะรู้สึกคลื่นไส้เลยเพราะมันจะแรงดันจะสูงมาก
แรงนิดนึง อืม
ใช่เมื่อกี้จิ๊บทำแล้
ค่ะ
อ๋อเหรอ
วจะอ้วก
นะ
เออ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 
นะฮะต่อไปเรื่องของการรับรู้สติที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของคนที่เขามีปัญหาเรื่องนี้เขาจะเสียที่เวลา
อืม
สถานที่แล้วก็บุคคลเพราะฉะนั้นเขาจะจำกลางวันกลางคืนไม่ได้ก่อน
ค่ะ
time place person
เออ
ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเช้าหรือเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดอยู่ในโรงพยาบาลนะครับจากนั้นเนี่ยเรื่องของการที่เปลี่ยนแปลงไปทดสอบง่ายๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถามดีกว่าถามสามสาวดีกว่าว่า
อืมอืม อืม
ซันนี้เมื่อเช้ากินอะไรครับ
เอ่อกุยช่ายผัดตับ ผัดบวบเขียวหวานปลากายค่ะ
เยอะมากครับสติยังไม่เปลี่ยนแปลงครับพี่ปอนครับเมื่อเช้านี้นะครับก่อนที่จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวนี้
อ่า
อืม
ใส่เสื้อสีอะไรครับ
อ้าว เฮ้ย
อุ้ยพี่ปอน
บ้า ใส่เสื้อผ้าสีอะไรอ่ะ
ม่วงปะ
บ้าไม่จริงดำ
ดำเหรอ
นะโอ้ยเขาแกล้งมุกไงอ่ะน้องจิ๊บบ้างน้องจิ๊บครับเมื่อเช้านี้สามคนนี้ใครเข้าสตูก่อนครับ
พี่ปอน
นี่ถ้าตอบได้อย่างนี้สติไม่เปลี่ยน
อ
อ่
นี่รับรู้ส
ื
า
ติถูกต้องนะครับแล้วก็เรื่องของอัลไซเมอร์เนี่ยนะครับบางคนคิดว่าจะต้องเป็นเรื่องหลงลืมอย่างเดียวเอากุญแจไปวางในแก้วน้ำเอาเตารีดไปแช่ตู้เย็นวางของผิดที่
ม ค่ะ อืม
ค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ
นะครับแต่เริ่มต้นมันจะเกิดจากการที่เรามีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป
อืม
อืม
สังเกตผู้สูงอายุรอบข้างด้วยว่าอยู่ดีๆแบบถ้าเกิดอารมณ์ตัวเองเนี่ยปกติเขาเป็นคนเรียบร้อยตลอดอยู่ดีมาก้าวร้าว
ยังไงคะ
อืม
อืม
หรืออยู่ดีเก็บตัว
อันนั้นไม่ใช่เกี่ยวกับวัยทองเหรอะคะ
อาจจะไม่ใช่แล้วอาจจะเรื่องของสมองที่มีการเปลี่ยนแปลงไป
อืมอืม เอาเหรอเรา
ระวังอัลไซเม
อ๋อ
คิดว่าต้องหลงลืมเนาะ
อร์ด้วย
ใช่เราก็คิดว่าแบบเอออาจจะเป็นวัยทองหรือเปล่าหรือ
หรือถ้าเป็นอย่างวัย
เออ
อะไร
เราๆเนี่ยครับง่ายที่สุดคือชอบพูดเรื่องเรื่องเดิมๆซ้ำกับคนหลายๆคน
ค่ะ อุ้ยอย่างนี้น่ากลัว
อันนี้ระวังอาการเสี่ยงของอัลไซเมอร์
อุ๊ย เอาแล้วถ้าเราเรื่องเมามอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเล่าหลายคนอยู่แล้ว
เราเดิมๆเหมือนกันเด้อะไรนี่น่ากลัวน่ากลัว
แม่เราอ่ะผู้ใหญ่อาจจะเป็นเนาะแบบย้ำไปย้ำมาย้ำคิดย้ำ
เออ ใช่
อ่า
ทำ
คือจริงๆผู้ใหญ่ชอบเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ว่าจุดไหนที่เสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์คะ
ครับจุดที่เสี่ยงก็คือเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
เออ
อืม
เริ่มมีเรื่องของการลืมสิ่งที่เพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้รับรู้สิ่งใหม่ไม่ได้อย่างที่เมื่อกี้หมอก็ถาม
อื มค่ะเออเออ
และทุกคนตอบได้
ถ้างั้นหมายความว่า
เออ
อ่า
เราก็ต้องคอยเช็คผู้ใหญ่ในบ้าน่เราว่าแบบเออตอนนี้แบบเป็นยังไงบ้าง
ใช ไม่จำเป็นต้องวางของผิดที่อย่างเดียวหลายๆอย่างร่วมกันนะครับเพราะว่าหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดอัลไซเมอร์เรื่องของหลอดเลือดความดันเบาหวานไขมันก็เป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ อื
ค่ะ
สุดท้ายเลยเรื่องระบบไหลเวียนโลหิต
ม
อืม
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดพูดง่ายๆคือถ้าช็อกถ้าช็อกคือเสียน้ำในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเหงื่ออุจจาระหรือเลือด
ค่ะ ค่ะ
อืม
มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย
อืมอย่างที่มีข่าวล่าสุดที่บอกว่าเอ่อมีคนเกิดอุบัติเหตุ
นะครับ
อืม
บนบนบนทางด่วนหรืออะไรสักอย่าง
อืม
แล้วก็เส้นเลือดเส้นเลือดดำไหม
อืม
ขาดแล้วก็มีพยาบาลที่เขาเคยทำเนี่ยเขามาเขามาดูแลเบื้องต้นได้อันนี้อันนี้แบบอย่างสมมติถ้าเราจะไปเจอคนที่แบบ
ครับ ถ้าเจอเคสที่เลือดออกเลยอย่าเพิ่งไปยิบเย็บไปทำอะไรนะครับง่ายที่สุดคือใช้ผ้าสะอาดกดไว้ก่อน
เออ
กดเลย
ใช้แรง pressure ก่อน
ค่ะ
อืม
กดอย่างเดียวไม่ต้องเอาอุปกรณ์อะไรไปทำอะไรทั้งนั้นนะครับแค่กดเลือดให้หยุดก่อนแล้ว
ไม่ต้องหาผ้ามาขันชะเนาะอะไรไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วถ้าเราไม่รู้วิธีถ้า
เออ
advance
เราไม่รู้วิธีอย่าทำนะครับแล้วก็เตรียมตามเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินซึ่งวัน
เออ
อืม
นี้เมื่อสักครู่นี้เราขึ้นให้ดูแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินที่สำคัญที่คุณผู้ชมควรจะจำเอาไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับหนึ่งหกหกเก้าศูนย์นเรนทรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์ปอเต็กตึงก็ศูนย์ สอง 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 หก สี่ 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 สี่ถึงแปดนะครับศูนย์เอราวัณก็หนึ่งหกสี่หก
อืม
ค่ะ
ร่วมกตัญญูก็ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่งถึงสามนะครับหรือแม้กระทั่งหน่วยแพทย์กู้ชีพกทมหนึ่งห้าห้าห้า
อืม
หน่วยกู้ชีพวชิรพยาบาลหนึ่งห้าห้าสี่ศูนย์วิทยุรามาศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก เก้า เก้า เก้าจำได้เลย
อืมเนี่ยเราจดไว้เราทำไว้ให้หมดแล้ว
ทำไว้
คือดี
ใช
นะคะ
ได้เลย
เนาะคือจ่ริงๆเนี่ยเราต้องเมมเอาไว้นะ
คือจะปลอดภัย
อืม
ใช่
เพราะบางทีพอถึงเวลาฉุกเฉินลืมทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่อันนี้
ใช
เลยอะ
อันนี้เป็น่ขั้นแรกเลยที่ผมบอกเห็นคนหมดสติปุ๊บถ้าเรายังไม่รู้จะไปช่วยไงเริ่มต้นโทรก่อนเลย
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าเมืองไทยนะครับอย่างที่ผมบอกสี่ตัวที่จำง่ายๆคือหนึ่งหกหกเก้าแต่ทีนี้ถ้าไปญี่ปุ่นจะโทรเบอร์ไหนดีพี่ปอน
อืม ค่ะ อ้าวไปญี่ปุ่นเหรอก็ต้องพูดคุยกับการบินไทยนิดนึ
เนี่
อ่
อ่
ง
า
ย
า
รักอีกแล้วอ่ะโยนมาให้ดีๆนะคะเรื่องราวดีๆแล้วก็โปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะคราวที่แล้วเนี่ยแนะนำเมืองโตเกียวกับ
เออ
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดไปนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งเมืองดังมานำเสนอค่ะนั่นก็คือโอซาก้านั่นเองนะคะถ้าพูดถึงีโอซาก้าเนี่ยต้องไปเที่ยวที่นี่เลยค่ะโอซาก้า
ด
Castle นะคะหรือว่าปราสาทโอซาก้าที่มีความสวยงามตามแบบฉบับญี่ปุ่นดั้งเดิมนะคะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไคยูกัง
ค่ะ
ซึ่งเป็นแท้งน้ำกระจกแก้วใหญ่มาก
อืม
ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะคะ แล้วท้ายที่สุดพลาดไม่ได้เลยกับ Universal Studio Japan ค่ะ ธีมหลักก็คือธีมหนังฮอลลีวูดนั่นเองนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปสัมผัสกับโอซาก้าการบินไทยตอนนี้มีเครื่องบินที่บินตรงสู่โอซาก้าแล้วนะคะ
อืม
กับโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยค่ะ โปรโมชั่นญี่ปุ่นหรรษาบินไปกลับไทยกับเมืองต่างๆของญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นโอซาก้าโตเกียว นาโกย่า ฟุกุโอกะ ซัปโปโร ในราคาสุทธิ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนเท่านั้นค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่ ไทยแอร์เวย์ส ดอท คอม ค่ะ
อ่าดีมาก
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เลย
วันนี้ต้องจ้าขอขอบคุณคุณหมอกอล์ฟ
ช่วง วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอ
ยินดี
ด้วยนะค
กอ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ จ้า
ช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องฮวงจุ้ยกันนะคะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยมิสเตอร์โดนัทความสุขใหม่ๆ มีได้เสมอที่มิสเตอร์โดนัท ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม